สรยุทธตอบกลับแบบผู้เจริญหลังโดนเกรียนแซะเสนอข่าวใบสั่งทำหน้าที่ของตนเองอย่างมุ่งมั่นมาตลอดทั้งในจอและนอกจอซึ่งหากใครที่เป็นแฟนคลับที่ติดตามเพจของสรยุทธสุทัศนจินดากรรมกรข่าวของผู้ประกาศข่าวชื่อดังก็จะเห็นว่าเจ้าตัวมักจะนำเสนอข่าวสารที่ทั้งได้นำเสนอบนหน้าจอทีวีและไม่ได้เสนอบนหน้าจอทีวีมาลงอีกครั้งเพราะให้แฟนๆได้รับข้อมูลที่หลากหลายแต่ไม่วายก็ยังมีคนเข้ามาแซะเรื่อยๆจนครั้งล่าสุดสรยุทธตอบกลับแบบผู้เจริญหลังโดนเกรียนแซะเสนอข่าวใบสั่งเนื่องจากชาวเน็ตคนดังกล่าวมาคอมเมนต์กล่าวหาว่าผู้ประกาศข่าวคนดังนำเสนอข่าวแต่ใบสั่งซึ่งเขาระบุข้อความลงในช่องคอมเมนต์ว่าทำไมเอาแต่ข่าวพระไม่ดีออกบ่อยจังส่วนข่าวพระดีๆไม่เห็นเอาออกมาเลยได้ใบสั่งมาหรือเปล่าเพราะเห็นความคิดแบบนี้ปุ๊บสรยุทธก็เข้ามาตอบกลับแบบฟาดๆว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับการนำเสนอเรื่องอะไรก็บอกมาได้แต่อย่าเอะอะอะไรก็กล่าวหาคนอื่นครับทำเอาแฟนคลับตามเข้ามากดไลค์รัวๆขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณค่ะ